ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch กับการรีวิวตัวละครที่ ยี่สิบสี่ Orisa ครับ สำหรับตัวละคร Orisa ครับ เป็นตัวละครสายแท้งแต่ว่ามี Health อยู่ที่ สองร้อย หน่วยและ Armor สองร้อย หน่วย รวมแล้วแค่ สี่ร้อย เท่านั้น ถือว่าเป็นแท้งที่ค่อนข้างบางทีเดียวครับ มาเริ่มต้นกันกับการโจมตีแบบคลิกซ้ายครับ เป็นลักษณะของ projectile นะครับหนึ่งนัดครับอยู่ที่ สิบสอง damage อาจจะฟังดูไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันยิงได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ระหว่างที่ทำการยิงครับ ตัวละคร Orisa เนี่ยจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงครับ เหลือแค่ สองจุดเจ็ดห้า เมตรต่อ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นครับ ความเร็วของกระสุนในการวิ่งนะครับอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกหก เมตรต่อ หนึ่ง วินาที ความเร็วในการยิงครับ หนึ่ง วิสามารถยิงได้ถึง สิบสอง นัดครับหรือก็คือถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยคลิกซ้ายยิงโดนเป้าหมายทั้งหมดเป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาทีครับ จะเกิด damage ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ damage ซึ่งนั่นไม่ขี้เหร่เลยนะครับจำนวนกระสุนต่อหนึ่ง magazine ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดครับ ใช้ระยะเวลาในการ reload กระสุนอยู่ที่ สองจุดห้า วินาที และสามารถยิง headshot ได้ครับ ต่อมาครับการโจมตีแบบคลิกขวานะครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นการโจมตีก็คงไม่ถูกซะทีเดียวเพราะว่ามันทำ damage ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่า skill คลิกขวานี้นะครับ เมื่อกดออกไปเนี่ย Orisa ทำการยิงเป็นลูกบอลกลมๆนะครับที่จะทำการดึงศัตรูในระยะนะครับ เข้ามาที่ตัวลูกบอลแค่ช่วงระยะเวลานั้นเท่านั้นไม่ได้ดึงค้างไว้เหมือน Graviton หรือว่า ultimate ของซาเลียนะครับ เป็นการยิงออกไปแบบ projectile นะครับ ซึ่งความเร็วของเจ้าลูกกลมๆนี้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรต่อ หนึ่ง วินาทีครับ เมื่อกดใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ยิงออกไปแล้วนะ จะทำการดึงศัตรูทั้งหมดครับในระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ รัศมีนะ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ เข้ามาที่ลูกกลมๆนั้น โดย skill คลิกขวานี้ครับ ตอนที่ยิงเจ้าลูกกลมๆออกมาจากปากกระบอกปืนนั้นมี delay อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม วินาทีครับ และมี delay อีก ศูนย์จุดหก วินาทีครับ ตอนที่เรากดจะใช้เพื่อรวบนะครับ skill นี้มี cooldown อยู่ที่ แปด วินาทีครับ skill ต่อมาครับ skill แบบ shift ซ้ายนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่า Orisa เนี่ยนับว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางสำหรับแท้งนะครับ ซึ่ง skill นี้จะช่วยอุดช่องว่างตรงนั้นนะครับ เมื่อกดปุ่ม shift ซ้ายครับ ตัวของ Orisa เองเนี่ยจะกลายเป็นสีทองครับ และโดน damage น้อยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือถ้าคิดง่ายๆก็คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยเหมือนกับมีเลือดเพิ่ม สอง เท่าอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ หลังจากกดใช้ครับ skill นี้เนี่ยจะอยู่นานถึง สี่ วินาทีครับ และมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินาที นอกจากนั้นครับยังไม่โดน skill crowd control ทั้งหมดด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวบนะครับด้วย ultimate ของซาเลีย การแช่แข็งของเหมยนะครับ การ knockback ด้วยลูซิโอหรือว่าระเบิดกดของจังแรดและอีกมากมายครับที่เป็น crowd control นะ ต่อมาครับ skill E ของ Orisa ครับถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่ผมชอบมากที่สุดของตัวละครนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งใน skill ที่ชอบที่สุดของตัวละครทุกตัวรวมกันเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือการใช้โล่นะครับ แต่ว่าเป็นการยิงโล่ออกไปลักษณะของ projectile สามารถยิงได้ไกลมากนะครับ เมื่อมันแตะถึงพื้นนะครับ จะทำการตั้งโล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งโล่นี้เนี่ยมี health อยู่ที่ เก้าร้อย หน่วยนะครับ สามารถอยู่ได้นานถึง ยี่สิบ วินาทีครับ และมี cooldown แค่ สิบสอง วิเท่านั้น นั่นหมายความว่า cooldown นั้นสามารถ cooldown เสร็จได้ตั้งแต่ตอนที่โล่ยังไม่หมดเวลานะครับทำให้สามารถใช้โล่ได้เกือบจะตลอดครับ ถ้าไม่ได้ถูกยิงพังซะก่อน และก็มาถึงสกิลสุดท้ายของ Orisa ครับ สกิล Ultimate Super Charger นะครับ วิธีการทำงานของมันก็คล้ายๆกับการ buff damage ด้วย Mercy นั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะให้กับทุกคนที่อยู่ในรัศมีนะครับ หลังจากที่ Orisa ทำการกดสกิล Ultimate ครับ จะทำการวางอุปกรณ์ลงกับพื้นครับ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์นี้เนี่ยมี Health อยู่ที่ สองร้อย หน่วย เพราะฉะนั้นต้องคอยคุ้มกันให้ดี ถ้าโดนยิงครบ สองร้อย หน่วยปุ๊บ Ultimate หายทันทีนะครับคนที่อยู่ในรัศมี ยี่สิบห้า เมตรนี้ครับ เฉพาะฝั่งเรานะ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ระยะเวลาในการวางสกิลนี้ หนึ่ง วินาทีครับ วางแล้วอยู่ได้นานถึง สิบห้า วินาที และใช้แต้มในการกด Ultimate อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า แต้มครับ ต่อมาครับเรามาดูกันถึงตัวละครที่ผู้เล่นคิดว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบสำหรับ Orisa นะครับ อย่างละ ห้า อันดับครับ เริ่มต้นจากฝั่งที่ Orisa ได้เปรียบก่อน ตัวละครแรกเลยคือแม็คครีนะครับ ซึ่งในความรู้สึกของผมนะแม็คครีเนี่ยตัวละครที่เก่งในระยะที่ประชิดนะครับ ก็คือเอ่อปา flashbang ไปยิงหนึ่งแม็กหมดนะครับ หรือไม่ก็ยิง headshot ก็ได้แล้วแต่ความแม่นนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวละครอย่าง Orisa แล้วเนี่ย Orisa นั้นมักจะต่อสู้ในระยะไกลครับ ถ้าเห็นแม็คครีจากระยะไกลแม็คครีค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่า Orisa นั้นสามารถเปิดโล่ได้นะครับ หรือแม้แต่การต่อสู้ในระยะใกล้ที่แม็คครีนั้นมักจะปาแฟลชก่อนแล้วตามด้วยทำ damage ครับ Orisa ก็สามารถใช้สกิล Shift ครับในการเปลี่ยนตัวเองเป็นสีทอง แล้วก็หลุดจาก crowd control ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม็คครีจะสู้ค่อนข้างลำบาก แต่ถ้าพูดถึงตอนที่ได้เปรียบจริงๆครับน่าจะเป็นในระยะที่ไกลมากกว่าครับ ตัวละครที่สองครับที่พวกคนคิดว่า Orisa ได้เปรียบนั่นก็คือลูซิโอนะครับสำหรับลูซิโอเนี่ยถ้าหากว่าเราคิดตามปกติแล้วนะการโจมตีแบบ projectile จะค่อนข้างยิงยากกับตัวละครที่เคลื่อนที่ได้เร็วนะครับซึ่งลูซิโอเนี่ยเพิ่งจะมีการ buff เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของความสามารถในการไต่กำแพงให้เร็วขึ้นครับแต่ว่ามันต่างจากตัวละครอื่นนะก็คือลูซิโอนั้นถ้าหากว่าปีนกำแพงไปทางไหนก็ตามครับมันจะไปทางนั้นทางเดียวไม่สามารถปีนกำแพงแล้วขึ้นลงซ้ายขวาทิศไหนก็ได้อย่างนั้นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นครับการโจมตีของ Orisa ที่จะต้องยิงล่วงหน้าเล็กน้อยเนี่ยจึงสามารถยิงลูซิโอได้ค่อนข้างง่ายครับ ตัวละครที่สามครับที่ผู้เล่นคิดว่า Orisa ได้เปรียบครับก็คือไลฮาร์ดซึ่งถ้าเราพูดถึงไลฮาร์ดก่อนไลฮาร์ดเนี่ยข้อเสียที่สุดเลยนะครับก็คือถ้ามันกางโล่มันโจมตีไม่ได้นะครับแล้วโล่เนี่ยมีความสามารถในการป้องกันอยู่ที่ สองพัน หน่วยเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยด้วยโล่ที่ใหญ่ขนาดนั้นมักจะโดนพังอย่างรวดเร็วแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรีคืนที่จะเรียกว่านานไหมก็พอสมควรนะครับในขณะที่ Orisa เนี่ยสามารถกางโล่ด้วยสกิล E เอาไว้นะครับแล้วตัวเองก็ยิงได้ตามปกติครับแล้วทำ damage ได้ค่อนข้างดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าต้องเผชิญหน้ากันฝั่งหนึ่งมีไลฮาร์ดครับแล้วก็มีเพื่อนยืนอยู่ข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งมี Orisa นะครับที่กางโล่ไว้แล้วมีเพื่อนอยู่ข้างหลังแน่นอนว่าการโจมตีของ Orisa นั้นถือว่าทำได้ดีกว่านะครับแล้วถ้าเกิดว่าโล่แตกก็แค่ตั้งโล่ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันไม่ได้แตกเร็วนักนะ แต่ถ้าหากว่าโล่ของ Orisa นั้นแตกก่อนที่ควรนะครับ Orisa สามารถกดใช้สกิล Shift นะครับในการเปลี่ยนตัวเองเป็นสีทองแล้วลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ตัว healer ครับอย่างเมอร์ซี่เนี่ยคอย heal อยู่เรื่อยๆก็จะสามารถเอาตัวบังเพื่อนได้อีกสักระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะใช้โล่ครั้งต่อไปครับ ตัวละครที่สี่ครับที่ผู้เล่นคิดว่าโอลิซ่าได้เปรียบนะครับซึ่งก็คืออันดับสองนั่นแหละนะครับ เอ่อไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาบอกว่าท็อปยอนนั้นแพ้ทางโอลิซ่ามากๆเพราะว่าในเกมก็รู้สึกมากเช่นกันนะครับท็อปยอนเนี่ยมันตั้งป้อมนะครับแล้วก็ยิงทุกคนที่ผ่านเข้ามาซึ่งโอลิซ่าเนี่ยสามารถตั้งเอ่อ shield เอาไว้ได้แล้วก็ยิงป้อมท็อปยอนแป๊บเดียวก็พังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความได้เปรียบท็อปยอนเนี่ยถือว่าชัดเจนพออยู่แล้วครับ และก็มาถึงตัวละครสุดท้ายครับตัวละครที่ผู้เล่นคิดว่า โอลิซ่านั้นได้เปรียบมากที่สุดก็คือวินสตันนั่นเองนะครับถึงแม้ผมจะเคยบอกไปว่าตัวละครที่เอ่อเคลื่อนที่ได้เร็วจะค่อนข้างได้เปรียบตัวละครที่โจมตีด้วย projectile นะครับแต่ว่าวินสตันเนี่ยเป็นตัวละครที่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็เอ่อยิงได้ง่ายมากนะครับถึงแม้ว่าจะมีการปรับใหม่ครับให้วินสตันนั้นสามารถตั้ง shield ได้บ่อยๆแต่ว่าการโจมตีของโอลิซ่านั้นสามารถพัง shield วินสตันได้ในเวลาที่ไม่นานครับแล้วก็เวลาที่กระโดดไปไหนเนี่ยวินสตันถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าที่ยิงไม่ยากเท่าไหร่สำหรับโอลิซ่าครับ ทีนี้ครับเรามาดูตัวละครที่ผู้เล่นคิดว่าโอลิซ่านั้นเสียเปรียบกันบ้างครับตัวแรกเลยนะครับก็คือบาสเตียนนะครับไม่น่าแปลกใจเช่นกันตอนเล่นเองก็รู้สึกนะครับอย่างที่บอกครับว่าหนึ่งใน skill ที่ผมชอบมากที่สุดครับคือความสามารถในการตั้ง shield ไปยิงไปได้นะครับแต่ว่าบาสเตียนเนี่ยเป็นตัวละครที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่ตอนเจอไลฮาร์ดแล้วว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถละลายโล่ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นครับด้วยโล่ที่สามารถป้องกันได้แค่เก้าร้อยหน่วยเนี่ยมีความทนทานแค่ครึ่งเดียวของไลฮาร์ดมันพังตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับซึ่งทำให้จะยื่นหน้าไปยิงเอ่อบาสเตียนก็ไม่ง่ายนักถ้าเพื่อนไม่ช่วยนะครับทำให้เป็นหนึ่งตัวละครครับที่ผู้เล่นคิดว่าโอลิซ่านั้นเสียเปรียบครับ ตัวละครที่สองครับที่ผู้เล่นคิดว่าโอลิซ่าเสียเปรียบนะครับนั่นก็คือเทรเซอร์นะครับเอ่อก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับตัวละครที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่เร็วนะครับ การยิง projectile เนี่ยมันยิงตามยากมากๆโดยเฉพาะในระยะประชิดนะครับซึ่งระยะประชิดมันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่โอลิซ่าได้เปรียบเลยนะครับเทรเซอร์นั้นจึงกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกว่าตรงสายมากๆนะครับคือเคลื่อนที่ได้เร็วสู้ในระยะใกล้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสู้กันตัวต่อตัวโอกาสที่โอลิซ่าจะชนะนั้นก็มีไม่เยอะเลยครับ ตัวละครที่สามครับที่ผู้เล่นคิดว่าโอลิซ่าเสียเปรียบก็คือ Widowmaker ครับอันนี้ถือว่าตรงข้ามกับเทเซอร์เลยนะคือเทเซอร์เนี่ยเข้ามาล้วงวงในสู้ในระยะใกล้นะครับแล้วเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว Widowmaker เนี่ยไม่ค่อยเคลื่อนที่ไปไหนนะครับแล้วก็สู้ในระยะที่ไกลมากๆนะครับซึ่งถ้าหากเราคิดกันจริงๆเนี่ยตัวละครที่สามารถยิงได้ง่ายกว่าน่าจะเป็น Widowmaker เพราะว่าตัวโอลิซ่าเองเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ช้านะครับ Widowmaker เนี่ยเล็งไม่ยากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับเรานึกถึงเวลาที่ Widowmaker เนี่ยเดินหลบมุมไปไปมาๆนะคือโผล่ออกมายิงเฉพาะตอนที่ชาร์จเสร็จแล้วนะครับเต็มที่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะฆ่าโอลิซ่าได้ก่อนที่โอลิซ่าจะยิง Widowmaker ตายเนี่ยมีเยอะกว่ามากครับ ต่อมาครับตัวละครที่สี่นะครับที่ผู้เล่นคิดว่าโอลิซ่าเสียเปรียบไม่น่าแปลกใจเช่นกันครับริปเปอร์นั่นเองนะครับริปเปอร์เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการฆ่าแท้งนะครับซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยต่อให้โอลิซ่าใช้ skill Shift นะครับเปลี่ยนตัวเองเป็นสีทองโดน damage น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดนริปเปอร์ยิงก็ยังเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าต้องสู้กันในระยะประชิดเพราะว่าริปเปอร์สู้ประชิดอยู่แล้วซึ่งไม่ใช่จุดแข็งของโอลิซ่าเลยนะถ้าสู้กันระยะประชิดครับริปเปอร์เนี่ยน่าจะฆ่าโอลิซ่าได้ไม่ยากครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายครับที่ผู้เล่นคิดว่าโอลิซ่าเสียเปรียบครับที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือเกนจิครับก็น่าจะเป็นหลายๆข้อรวมกันนะครับจากที่มันผ่านมาเกนจิเนี่ยเป็นตัวละครที่มักจะสู้ในระยะใกล้แล้วก็มักจะใช้ความเร็วในการกระโดด หลบไปหลบมานะครับข้ามหัวบ้างอยู่รอบๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆซึ่งโอลิซ่าที่ต่อสู้ในระยะใกล้ไม่เก่งเนี่ยจะเสียเปรียบมากๆอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นครับยังไม่ต้องนับเรื่องของเอ่อ Dragon Blade นะครับ skill ultimate ของเกนจิที่สามารถฆ่าโอลิซ่าได้ไม่ยากนะครับถึงแม้ว่าโอลิซ่าจะกด skill shift ซ้ายเพื่อที่จะลด damage ที่โดนก็ตามเพราะฉะนั้นครับผู้เล่นจำนวนมากจึงคิดว่าเกนจิเป็นตัวละครที่ได้เปรียบโอลิซ่ามากที่สุดครับต่อมาครับมาดูในส่วนของ Achievement กันบ้างครับซึ่งเท่าที่ผมดูนะมันค่อนข้างยากทั้งสองอันคืออาจจะต้องใช้ดวงด้วยพอสมควรแต่ Achievement หลายอันก็เป็นอย่างนั้นนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือจะต้องใช้ skill Ultimate ของ Orisa ครับ Super Charger วางกับพื้นแล้วมันจะทำการ buff เพื่อนรอบๆนะครับบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะต้องสามารถทำ damage รวมกันได้อยู่ที่ เก้าร้อย damage นะครับจะเป็นในโหมดของ Quick Play หรือว่า Competitive Play ก็ได้ครับถ้าทำสำเร็จครับรับสเปรย์แบบ Cute ไปได้เลยนะครับแล้วก็ Achievement อันที่สองครับโอลิซ่านั้นจะต้องใช้การโจมตีคลิกขวาก็คือการดึงศัตรูนั่นเองนะครับต้องดึงเข้ามาครั้งเดียวให้โดน damage ได้ หนึ่งพัน damage ครับซึ่งถามว่ายากไหมเอ่อมันค่อนข้างอยู่ที่จังหวะและโอกาสมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่ากำลัง Justice Rain from Above นะครับ ulti ของฟาราอยู่เราก็ดึงศัตรูให้เข้ามาโดน damage ได้นะครับแต่ต้องเตรียมกันพอสมควรหรืออาจจะเป็น Reaper นะครับที่กำลังลงมา Dead Blossom นะครับเราก็ดึงมันเข้ามาให้โดน damage ของ Reaper อันนั้นก็น่าจะได้เช่นกันหรือแม้แต่ระเบิดของดีว่านะครับ skill ultimate นะครับหรือแม้แต่ ultimate ของจังแรดนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของ combo ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นต้องหาคนช่วยนะครับสามารถทำได้ครับทั้งในโหมดของ Quick Play และ Competitive Play ถ้าทำสำเร็จครับรับสเปรย์แบบพิกเซลไปได้เลย แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือการรีวิวจากผมเองนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบเล่นตัวละครนี้นะครับโอลิซ่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าผมรอคอยเลยก็ว่าได้นะครับเป็นตัวละครที่ทำได้ดีทั้งการบุกทั้งการเฝ้าจุดนะครับซึ่งมันก็มีความคล้ายเหมยอยู่ระดับหนึ่งนะครับซึ่งเหมยเนี่ยสามารถตั้งเป็นกำแพงน้ำแข็งได้นะครับก็จะช่วยให้เอ่อ payload เนี่ยเดินง่ายขึ้นนะครับหรือว่าศัตรูเนี่ยบุกเข้ามาใน point ได้ยากขึ้นนะครับก็จะคล้ายๆกับการตั้งโล่ของโอลิซ่านั่นแหละแต่ว่าเราสามารถยิงออกไปได้ด้วยนั่นเอง และจุดที่สำคัญครับก็คือมันเป็นแท้งตัวแรกที่สามารถยิงได้ไกลนะครับและทำ damage แบบหวังผลได้พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบเฝ้า point นี่เป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆ แต่ถ้าหากว่าจะมีอะไรในตัวละครนี้ที่ขัดใจผมนะครับนั่นก็คือสกิล ultimate ที่หาจังหวะใช้จริงๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว Super Charger เนี่ยมันมี Health อยู่แค่ สองร้อย หน่วย ซึ่งมันค่อนข้างน้อยมากนะครับ คือในบางครั้งที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าเจ้าสกิล ultimate นี้เนี่ยมันเป็นภาระมากกว่าจะช่วยทีมด้วยซ้ำเพราะว่าเลือดมันน้อยเกินไป ถ้ามีสักเท่าไหร่ สี่ร้อยอ่ะสามร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมันก็ยังโอเคกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ultimate มันเลยไม่ค่อยได้ใช้จริงๆ สักเท่าไหร่นะครับ แต่ในทางกลับกันครับ ตัวละครที่สามารถทำหน้าที่ได้ดี แม้ว่าจะไม่มี Ultimate ก็ตามเนี่ย ก็สามารถบ่งบอกได้ว่าตัวละครนี้มีความเจ๋งระดับหนึ่งแล้วล่ะ จบนะครับสำหรับข้อมูลของ Orisa ที่เตรียมมาให้ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำค่อนข้างช้านะครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม นะครับ ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายครับ อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกัน และถ้าหากว่าใครที่มีอะไรอยากจะสอบถามผม หรืออยากบอกอะไรผมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ